กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับผมวันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะประมาณยี่สิบกว่ารายการนะครับพี่ๆสนใจรายการใดนะครับพี่นะติดต่อสอบถามได้นะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับพี่ อ่า ศูนย์หกสองศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสองศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกัน นะครับนะ นี่ครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะสนใจนะครับนี่สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับพี่นะเข้ามาเพื่อนๆกันได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code อ่าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะหากคลิปหรือไลฟ์วิดีโอไม่ชัดเจนนะครับพี่นะร้านเรานะครับพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่นะอ่านะครับนะหากไลฟ์หรือวิดีโอนะครับพี่นะไม่ขึ้นไม่แจ้งเตือนนะครับสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะตามด้านอ่าด้านบนเลยนะครับพี่นะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับผมเน้นย้ำกันเลยนะครับพี่ว่าอ่าต้องมีคำว่าน้องโบนะพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่องวันนี้มี <coughs> อ่าหลายร้านนะพี่นะบารมีนะครับแล้วน้องเห็นขึ้นแบบเต็มเลย <coughs> ลองดูนะครับพี่วันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะมาพบกันอ่าในยามเย็นเนาะสนใจรายการไหนก็สอบถามให้เข้ามาได้นะครับพี่นะครับหมายหมายเลขหนึ่งนะครับ อ่าหมายเลขหนึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้เนื้อหนึบเหนียวดีนะพี่นะ นะครับนะเนื้อหนึบหนึบแน่นๆนะครับพี่นี่ดูนี่ นี่นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะมวลสารมีนะครับนี่มวลสาร นี่ครับเนี่ยอ่ะหมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งนะ สวยๆเลยนะครับพี่นะไม่มีบินนะครับพี่ไม่มีบิน หมายเลขหนึ่งนะครับต่อไปหมายเลขสองครับ อ่าหมายเลขสองนะครับนี่หมายเลขสองอ๋อองค์นี้มีคราบดำๆเหมือนมีคราบรักเก่านะครับพี่นะเนื้อหาค่อนข้างหนึบแน่นนะครับพี่ อ่าเนื้อหาค่อนข้างหนึบแน่นหลังเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบ เนื้อสวยๆเลยพี่ดูนี่ นะครับแล้วเหมือนมีคราบรักเก่านะครับนี่ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะเนื้อหานี่ครับนี่มีคราบโครงคราบไข่ขึ้น นะครับนะนี่ครับอ่าพระสมเด็จรายการที่สองนะครับพี่นะรายการที่สองนะครับ นี่สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆพิมพ์คมชัดลึกมากนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับต่อไปหมายเลขสามนะครับรายการที่สาม อ่ารายการที่สามเป็นฐานแซมนะครับพี่นะเป็นฐานแซมมีคราบลงรักแปะทองเก่านะครับ ฐานแซมหลังเรียบนะครับพี่หลังเรียบนะ ฐานแซมเป็นฐานแซมวัดระฆังนะพี่นะเป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับนี่ อ่าเนื้อหาค่อนข้างบึกเลยนะพี่นะนี่ครับเป็นฐานแซมมีหูนะพี่นะฐานแซมมีหูนะครับ นี่มีคราบไข่ขึ้นเก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับนี่มีคราบรักเนี่ยโอ้โห นะครับพี่ดูเนื้อหานี่ เนื้อหาเก่ามากครับพี่ฐานแซมมีหูนะครับนะวัดระฆังนะครับพี่ อ่าแบบไม่มีหูก็มีนะพี่นะแบบไม่มีหูก็มีนะครับนะไปกันต่อครับพี่หมายเลขสี่นะครับ อ่านี่ครับหมายเลขสี่หมายเลขสี่นี่จะเป็นพิมพ์อ่า เจ ดี นะครับพี่นะเป็นพิมพ์ เจ ดี เป็นอ่ากรุบางขุนพรหมนะครับพี่นะกุบางขุนพรหมนี่ดูคาบกุนะพี่ นะครับนี่ดูคาบกุอ่ามีร่อนไปหน่อยเป็นหน่อยหนึ่งนะพี่นะมีคาบร่อนไปหน่อยหนึ่งนะครับนี่ เป็นบางขุนพรหมนะครับนะจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีนะพี่นะ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับนี่เก่ามากครับ นี่ครับพี่เนื้อหาเก่ามากนะครับนี่ เป็นบางขุนพรหมเนาะพี่เนาะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีนะครับพี่นะคาบกุนี่เก่ามากนะครับทั้งองค์เลย นะครับนี่ด้านหลังก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะพี่นะ นะครับมาพร้อมกรอบเลย หมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่ ต่อไปพี่หมายเลขห้าหมายเลขห้าเป็นบางขุนพรหมเช่นเดียวกันนะครับพี่นะเป็นบางขุนพรหมเช่นเดียวกันนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วเพราะว่าถ้าอ่าเป็นเส้นได้เนี่ยนะครับนะฐานเขาจะค่อนข้างบางนิดนึง นะครับหรือใครมองอ่าเป็นพิมพ์ไหนแตกต่างน้องบอกได้นะพี่นะ เนี่ยครับบอกได้อ่าขอบตัดปีปีแยกๆประมาณนี้นะครับ หมายเลขห้านะพี่นะหมายเลขห้านะครับเป็นบางขุนพรหมนะพิมพ์ใหญ่นะส่วนตัวน้องมองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่อ่านะครับแล้วเนื้อหานี่ สวยมากนะครับพี่เนื้อหา เป็นพระเก็บนะพี่นะเป็นพระเก็บจริงๆนะครับพี่นี่อ่านะครับนะไม่ผ่านการใช้เลยสวยมากครับ หลังเต็มๆนะพี่นะหลังเต็มๆไม่มีบิ่นเลยพี่ สวยมากๆนะครับหมายเลขห้าครับ ต่อไปหมายเลขหก อ่าหมายเลขหกนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพิมพ์ใหญ่เนื้อออกไปทางอ่า อ่าขนมทั่วตัดนะครับพี่นะเนื้อออกขนมทั่วตัดหลังเก่าๆนี่ครับนี่มีร่องรอย อ่าปูไตนะครับนะนี่หนอนด้นรูพุนๆเล็กๆเนี่ยครับ นี่นะครับนะลองดูนะครับนี่ สวยดีนะพี่องค์นี้ เนื้อหนึบๆแน่นๆนะครับนี่ นะครับแล้วเนื้อค่อนข้างหนึบเหนียวเลยนะพี่นะเนื้อออกแบบขนมถั่วตัดเก่านะครับพี่นะเนื้อเก่ามากเนี่ยมีคราบไข่ขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับนะ สวยมากครับ มันจะมีบิ่นหน่อยหนึ่งมั้งพี่ เนี่ยครับเนี่ยเนื้อประมาณนี้นะพี่นะเนี่ย บิ่นหน่อยหนึ่งนะครับพี่นะอ่าหมายเลขหกนะครับหมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดครับนี่หมายเลขเจ็ดอ่าหมายเลขเจ็ดเป็นฐานแซมนะครับพี่นะฐานแซมไม่มีหูนะครับนี่อ่า นะครับฐานแซมไม่มีหูองค์นี้เห็นมวลสารเยอะมากๆนะพี่นะเห็นมวลสารเยอะมากๆเลยดูโอ้โหเนื้อหานะครับ รายละเอียดชัดเจนมากๆนะพี่นะรายละเอียดนี่ขอบข้างนะครับนี่ นะครับนี่เห็นมวลสารนะครับนะมีร่องรอยปีนะครับนะรอยปีรอยแยกนี่ธรรมชาตินะครับนะรอยหดย่นนี่ขอบซุ้มนี่พี่ดูเนี่ย เนื้อฉ่ำๆออกสีเข้มหน่อยนะพี่นะองค์นี้ออกสีเข้มหน่อยออกแก่น้ำมันตั้งอิ๋วนะพี่นะ ออกแก่น้ำมันตั้งอิ๋วหนึ่งในส่วนผสมนะครับนะพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดอ่าไปกันต่อนะครับต่อไปหมายเลขแปดนะครับนะหมายเลขแปดไม่ได้ตัดนะครับพี่นะไม่ได้ตัดขอบนะครับนี่อ่าเป็นฐานแซมมีหูไม่ได้ตัดขอบนี่หนาบึกเลย อ่าหลังเป็นหลังกระดานนะพี่นะหลังเป็นหลังกระดานนะครับองค์นี้ อ่าฐานแซมมีหูหลังกระดานนะครับนี่เนื้อหาครับพี่นี่ อ่าเนื้อหานี่ครับ นะครับนะสวยคลาสสิกดีนะพี่นะเนี่ยไม่ค่อยได้เจอนะครับนี่ เป็นแบบว่าไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดปีกนะพี่นะเหมือนพวกเหรียญก็เหมือนว่าไม่ได้ตัดปีกนะครับพี่นะเนี่ย แต่มีรอยอยู่นะครับนี่ อ่าหลังเป็นหลังกระดานนะครับนี่เก่ามากนะพี่นะเนื้อเก่าดีนะครับ อ่ะหมายเลขแปดครับหมายเลขแปด ต่อไปหมายเลขเก้า นะครับนี่หมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นอ่าพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มองค์นี้มีขึ้นขอบกระจกนะพี่นะขอบกระจกนะครับในเส้นบังคับแม่พิมพ์ นี่ครับ เนื้อออกขาวนวลๆนะพี่นะออกขาวนวลๆนะครับนะนี่หลังเรียบนะครับ นี่สวยมากนะพี่นะเนี่ย นะครับนะหรือจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับนี่น่าจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนี่ได้นะพี่นะเนี่ย แล้วแต่พี่ๆอาจจะมองมองพิมพ์มองแบบนะครับพี่นี่ดูมวลสารนี่พี่ อ่านะครับนี่ลึกเลยเห็นซูมมันให้เห็นเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับเลือกกันให้ถูกใจนะพี่นะหากไม่ถูกใจนะครับเลื่อนปล่อยผ่านดูรายการอื่นก่อนได้นะพี่นะดูรายการอื่นก่อนได้ นะครับเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะพี่นะไม่ต้องอ่ารีบร้อนนะครับนะในการตัดสินใจดูให้ถูกใจครับพี่แล้วค่อยเอาไป นะครับพี่นะ มีบริการเก็บเงินนะครับพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับโอ้โหองค์นี้คาบกุพี่ นี่น่าเป็นกุสองคองนะพี่นะ อ่าพระสมเด็จกุสองคองนะครับแล้วมีคาบกุแบบนี้นะครับ คาบกุหนาปึ๊กเลยพี่นะครับนะเก่ามากนะครับนี่ ดูธรรมชาติดีนะครับ รายการที่สิบนะพี่นะรายการที่สิบนะครับตรงนี้ ดูคาบกุพี่นี่บึกเลย เนื้อหาก็หนึบหนับนะพี่นะเนื้อหาหนึบหนับนะครับนะโซนด้านในเนี่ยพี่นะครับแต่มี คราบกุเนี่ยคราบกุเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะพี่นะคราบกุ นะครับนะพี่ท่านใดที่ชอบแบบสายอ่านี่ครับนี่มีคราบกุเก่าๆนะครับนะพิมพ์ทรงสวยๆเส้นซุ้มนี่ดูเลยพี่นะครับ หมายเลขสิบ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดครับ อ่านี่โอ้โหเส้นซุ้มนะครับอบอิ่มหมูนี้พิมพ์ใหญ่นะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ เนื้อสวยละเอียดดีมากนะครับนี่ บางทีลงกล้องมันจะเบลอๆนะพี่นะนี่ให้ให้พี่ได้ซูมแบบ แบบนี้ได้ชมก่อนนะครับนะเผื่อดูเนื้ออะไรก็นี่ครับเดี๋ยวน้องจะส่งส่องให้เป็น อ่าเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับพี่นะแล้วก็ หากไม่ชัดเจนก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะสายด่วนสายตรงได้นะครับพี่เบอร์โทรก็ศูนย์หกสองนะครับ ศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกัน นะครับมีเบอร์เดียวนะพี่นะเบอร์เดิมเบอร์เดียวนะครับพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่นะทางร้านเรานะครับนะชื่อช่องจำให้ดีนะพี่นะจำให้ดีตอนนี้แบบ ผุดขึ้นมาเยอะมากนะครับพี่นะผุดขึ้นมาเยอะมากนะครับนี่ หมายเลขสิบ สิบสองนะครับพี่หมายเลขสิบสองนะครับตรงนี้อ่าพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับ เหนือเก่าๆโบราณโบราณเลยนะพี่นะดูนี่ นะครับด้านข้างนะครับ ช่วงเช้าเราก็จะมีมาแบ่งปันนะเป็นพระเครื่องนะพี่นะมีมาแบ่งปันกันเป็นพระเครื่องนะครับนะถูกใจอ่าเหรียญไหนเกจิคณาจารย์ใดนะพี่นะ สอบถามได้นะครับพี่นะที่น้องไม่ได้เอาลงก็มีเยอะนะครับพี่ นะครับสอบถามเข้ามาได้นะพี่นะเผื่อมีนะครับนะเผื่อมีแล้วก็เดี๋ยวถ่ายส่งรูปภาพกันหรือว่า อ่าลูกค้าพี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนก็นะครับนะบอกแจ้งรายละเอียดได้นะพี่แจ้งรายละเอียดได้ นะครับน้องส่งของตรงตามปกนะพี่นะแคปรูปภาพไว้ชี้จำหนุดชี้ตำหนิชี้จุดไว้ได้เลยนะครับพี่นะเราไปส่องดูนี่ถ้าไม่เหมือนนี่แจ้งน้องได้นะครับพี่นะแจ้งน้องกลับมาได้เลย นะครับต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ อ่ารายการที่สิบสามเป็นเป็นเส้นด้ายนะพี่นะเป็นเส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายเป็นอ่าบางขุนพรหมนะครับ วันนี้ได้บางขุนพรหมมาประมาณสัก สามสี่ รายการนะพี่นะ เนี่ยครับสัก สามสี่ รายการนะครับนะก็สวยๆนะครับ ลองเลือกชมกันดูนะพี่นะนี่ นี่หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะ นี่ครับนี่คาบกูเก่าๆเลยนะครับพี่นะคาบกูเก่าๆ นี่ครับเส้นด้ายนะพี่นะเป็นพิมพ์เส้นด้ายอ่าบางขุนพรหมนะครับพี่ องค์นี้หมายเลขสิบสามนะพี่นะหมายเลขสิบสามนะครับ ต่อไปนะครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบสี่ อ่าหมายเลขสิบสี่นี่เนื้อหาออกแก่งๆหน่อยนะพี่นะเนื้อหาออกแก่งๆแล้วเหมือนมีคราบสนิมเกาะแบบนี้พี่ นะครับนี่เขาบอกเขาวางไว้เฉยๆนะพี่นะเนี่ยวางไว้บนหิ้งเฉยๆนะแต่ไม่ น้องไม่แน่ใจว่า ทำไมเกิดอย่างนี้นะพี่นะนี่ดูเนี่ย นี่มีตัวแมลงอะไรวิ่งอยู่นะพี่ แมลงหรือปลวกกันนะพี่นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะครับนี่ เก่ามากนะพี่นะคลาสสิกมากนะครับนี่ดูแมลงยังมีชีวิตอยู่เลยนะพี่นะ โอ้โหเป็นทางเดินของเขาเลยมั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ย นะครับอ่ะธรรมชาติดีนะพี่นะลองดูนะครับ เนี่ยองค์นี้เป็นอกวีนะพี่นะพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ พิมพ์ใหญ่อกวีนะครับนะเนื้อหาออก อ่ะแกร่งแก่งนิดนึงนะพี่นะออกขาวแกร่งแก่งนิดนึงนะแต่ข้างหลังนี่ดูนี่ นะครับ ผมไม่ได้มีตัวเดียวด้วยนะพี่นะนี่นี่อีกสองตัวเนี่ยตรงนี้เนี่ย นี่ อ่ะลองดูนะครับพี่นะนี่อ่ะธรรมชาติเลยน้องมาได้มาไงก็ไปอย่างนั้นนะครับพี่นะไม่มีตกแต่งแต่อย่างใดนะครับพี่นะหมายเลขสิบสี่นะครับเมื่อสักครู่นะครับแล้วต่อไปหมายเลขสิบ อ่าสิบห้านะครับพี่นี่อ่าหมายเลขสิบห้านี่ออก ออกมีคราบสีทองทองนะพี่นะนะครับเราจะออกมีคราบสีทองทองเนี่ยหลังก็เป็นขีดขีดข่วนๆประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ เนี่ยนะครับแล้วเหมือนเป็นคราบอะไรนะพี่นะออกสีน้ำตาลหน่อยๆเมื่อกี้น้องไม่ได้ส่องมองมองเป็นสีทองนะพี่นะนี่ นะครับออกคราบสีน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะองค์นี้ เหมือนมีการทาอะไรไว้นะพี่นะเหมือนมีการทาอะไรไว้เนี่ย นะครับหลังประมาณนี้นะครับ หมายเลขสิบห้านะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ ดูให้ถูกใจดูให้ชอบนะครับพี่นะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะทั่วไทยนะพี่นะทั่วไทยเลยนะครับนะจัดส่งได้รอรับพัสดุได้เลยนะครับพี่นะรอรับพัสดุได้เลยนะครับนะต่อไปครับพี่หมายเลขสิบหกนะครับพี่หมายเลขสิบหกปกโพ องค์นี้สวยมากนะพี่นะภูมิใจนำเสนอเลยครับพี่พี่ นี่เป็นปกโพมาพร้อมตลับสวยๆนะครับนี่สวยๆเลย ปกโพนะครับนี่ปกโพโอ้โหเนื้อฉ่ำสวยมากนะครับนี่ ปกโพวัดระฆังเนื้อฉ่ำๆครับพี่ครับ อ่าหลังเป็นหลังเรียบนะพี่นะหลังเป็นหลังเรียบเนี่ยมวลสารกันละเอียดละเอียดเม็ดดำๆแดงๆนะเพียบๆเลย นี่ครับ ปกโพวัดระฆัง นี่หมายเลขสิบหกนะพี่นะหมายเลขสิบหกนะครับนะสวยถูกใจก็พิมพ์ปิดโทรมาปิดกันได้นะครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดครับ อ่าหมายเลขสิบเจ็ดนี่จะเป็นอ่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มเนาะ นี่ครับเนื้อหาก็ประมาณนี้นะพี่นะบางองค์นี่น้องก็จะไม่ได้พูดแบบสาธยายมากนะครับพี่นะก็ลอง อ่าพี่ๆก็ลองพิจารณาดูชอบนะครับพี่นะพิจารณาดูชอบ เราเน้นย้ำกันตลอดนะครับพี่นะเน้นย้ำกันตลอดว่าอ่า ดูให้ถูกใจนะครับพี่นะนี่เป็นอกวีด้วยนะพี่นะเกตทะลุซุ้มอกวี เนื้อเก่ามากนะครับพี่นะ วันนี้ได้เนื้อมาค่อนข้างที่จะสวยและเก่านะครับพี่นะค่อนข้างที่จะสวยและเก่ามากๆนะครับพี่ ไม่แน่ใจว่าอาจจะถูกใจกับพี่ๆไหมนะครับพี่นะแต่เนื้อหาแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยเก่ามากนะครับพี่นะเก่าโดยธรรมชาติตัวเขาอยู่แล้วนะครับพี่นะเก็บได้เก็บนะพี่นะ เนี่ยครับ เนื้อหาแบบนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พบเจอนะพี่นะไม่ค่อยได้พบเจอนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับพี่นะหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบแปด อ่ะนี่ครับหมายเลขสิบแปดพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อเก่ามากพี่ตรงนี้นะครับแล้วมีรอยแบบแตกแบบเป็นเส้นเลยเนี่ย นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อค่อนข้างหนึบแน่นนะครับนี่มีรอยปูไต่นะพี่นะอ่านี่นะครับนะมีร่องรอยปูไต่นะครับนะ ลายแตกสังคโลกด้านหลังเลยนะพี่นะ นี่นะครับนะก็จะมองได้หลายพิมพ์นะพี่นะส่วนตัวนะครับนี่ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกก็ได้นะพี่นะเนี่ย อ่าพิมพ์ใหญ่อกกระบอกพิมพ์ใหญ่ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยพี่นะครับนะดูเนื้อแบบดูเนื้อเป็นหลักเลยพี่นะเวลาน้องในการคัด แบบมาแบ่งปันเนาะพี่เนาะเนี่ยเนื้อเก่ามากครับ หมายเลขสิบแปดนะครับพี่หมายเลขสิบแปด ลองดูนะครับนะสวยสมบูรณ์ครับพี่ไม่มีบิ่น ต่อไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าพิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับนะแต่เนื้อหาแตกต่างโซนกันนะครับพี่นะเนื้อหาแตกต่างโซน นะครับองค์นี้ออกหนึบหนึบช่ำๆนะครับ นี่ครับพี่ก็มีคราบฝุ่นคราบละอองฝุ่นเนาะเม็ดเล็กๆเล็กๆเนี่ยพี่ นี่ครับหมายเลขสิบ สิบเก้านะครับพี่นะหมายเลขสิบเก้านะครับนี่ อ่ะนะครับแล้วเนื้อหาออกช่ำๆประมาณนี้นะครับพี่นะประมาณนี้นะครับนี่ นี่ก็มีละอองฝุ่นคราบฝุ่น นะครับอ่ะธรรมชาตินะครับนะหลังหลังเป็นหลังกระดานนะพี่นะหลังแบบเป็นร่องๆกระดานเนี่ย อ่ะนะครับหมายเลขสิบเก้า ต่อไปหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบนี่จะเป็นพิมพ์อ่าพระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะเป็น บางขุนพรหมนะพี่นะบางขุนพรหมพิมพ์พระประธานนะครับนี่ คราบกุก็จะน้อยหน่อยนะครับพี่องค์นี้ นี่ครับจะเหมือนว่ามีแบบเป็นคราบน้ำกุนะพี่นะคราบน้ำกุเนี่ย นี่ครับก็ปกคลุมไปทั่วองค์อยู่นะพี่นะทั่วทั่วองค์อยู่นะครับนี่ เป็นพิมพ์พระประธานนะบางขุนพรหมนะครับพี่เป็นบางขุนพรหมพิมพ์พระประธาน นี่ครับคราบกูก็จะน้อยหน่อยพี่องค์นี้ นะครับแล้วแต่ก็ถือว่า พอสมควรนะไม่ใช่แบบว่าขาวเลยนะพี่นะนี่อ่ายังยังพอให้มีได้เห็นความเก่าความ อ่าของบางขุนพรหมนะพี่นะที่มีคราบกุนี่ครับ หมายเลขยี่สิบครับพี่องค์นี้หมายเลขยี่สิบนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นอ่าพิมพ์สังคตินะครับนะเป็นพิมพ์สังคติวัดระฆังนะครับพี่ เนื้อฉ่ำมากนะพี่องค์นี้ นี่ครับพี่นี่แล้วก็มีคราบไข่คราบแป้งโรยพิมพ์นะติดตามซอกเนี่ยครับ เนื้อเก่าเนื้อหาค่อนข้างหนึบเหนียวเลยนะพี่นะ นี่ครับหลังเรียบเนาะ ถูกใจพิมพ์ไหนองค์ไหนรายการไหนนะพี่นะติดต่อนะครับนะน้องโบ standby รอรับสายนะครับ หรือว่าจะขอรูปภาพเพิ่มเติมก็ add มาได้นะพี่นะเบอร์โทรก็เบอร์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะครับไลน์ดีก็ศูนย์หกสอง นะครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนี่ครับ อ่ะหมายเลขยี่สิบสองนะพี่นะหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ใช่ไหมพี่ ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปหมายเลขยี่สิบสองครับ นี่หมายเลขยี่สิบสองนี่ก็ผ่านการใช้มาหน่อยนะพี่นะแต่เส้นสายยังเห็นคมชัดอยู่นะครับ นี่เห็นเป็นรูปทรง นี่ครับหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่นะหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะพี่นะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะครับนี่มีเม็ดมวลสารนะพี่นะบริเวณหน้าอกเนี่ยครับนี่ เนื้อหาก็ดีนะครับพี่นะเนื้อหาดีนะครับนะ ตรงตามตำรานะครับนี่นะเนื้อนวลๆ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ อ่ะนะครับนะหมายเลขยี่สิบสองครับพี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับนี่โอ้โหเนื้อ หมายเลขยี่สิบสาม วัดระฆังนะครับนะพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหานะครับนะเนื้อหาหนึบนุ่มนะพี่นะหนึบนุ่ม นี่ อ่านะครับนะนี่ดูมีอายุนะพี่นะดูมีอายุเลย หมายเลขยี่สิบสามครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ อ่าหมายเลขยี่สิบสี่เป็นพิมพ์พระประธานนะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานนะองค์นี้กึกเลย เนื้อหานี่ดูอายุแบบ เยอะเลยนะพี่นะดูเนี่ยอายุว่าเยอะมากๆนะครับพี่ เก่ามากจริงๆนี่เขาจะไม่ปล่อยนะพี่นะองค์นี้เขาจะไม่ปล่อยนะครับนี่ ดูเนื้อหานี่พี่ ก็แล้วแต่บางคนชอบนะพี่นะบางคนชอบมีบางคนชอบมาไม่ชอบก็มีนะครับพี่ เนี่ยครับน้องถึงอ่าเน้นย้ำมันทุกครั้งนะครับพี่นะว่าดูให้ถูกใจนะครับพี่บางทีปิดไปแล้ว นะครับพี่นะแล้วมาแบบว่าเหมือนแบบว่า อ่ายังไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้นะพี่นะนะครับนะค่อยๆดูนะครับนะค่อยๆดูค่อยพิจารณาไปนะครับไม่ต้องรีบต้องร้อน นะครับพี่นะน้องแบบว่าไม่ปิดข้ามนะครับพี่นะ ท่านใดขอดูอยู่น้องก็บอกนะครับนะว่ามีอ่าพี่ท่านนี้ดูอยู่พี่ท่านนั้นดูอยู่นะครับ แต่ส่งรูปให้ดูก่อนแต่จะปิดข้ามกันนี่ไม่ได้นะพี่นะบางที นะครับเดี๋ยวเราผิดใจกันนะครับนี่ นะครับนะสโลแกนของเราใครไวใครได้นะพี่นะใครไวใครได้นะครับนี่หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเก่ามากนะพี่นะดูดิ เอาไปรายการสุดท้ายเนาะพี่เนาะรายการสุดท้ายนะครับนี่ อ่าเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนี่เป็นพิมพ์เส้นได้ โอ้โหนะครับนะและตลับนี่โค้งพอดีเลยนะพี่นะโค้งพอดีเลย เป็นเส้นได้นะครับเส้นได้วัดระฆัง และพิมพ์คมชัดมากนะพี่นะพิมพ์คมชัดมากๆนะครับนี่ เส้นได้วัดระฆังเนื้อหาเก่าๆพิมพ์สวยๆนะครับ นี่พี่ท่านใดที่หาอยู่เนาะนี่ครับพิมพ์เส้นได้ สำหรับพี่ๆท่านใดที่หาวัดเกตนะพี่นะเดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่นะน้องยังไม่ได้มาเดี๋ยวเรารอ นะครับนะรอสักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้ำท่วมน้ำก็ท่วมฝนก็ตกนะครับนะหลายพื้นที่ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่นะอ่ะวันนี้ก็มียี่สิบห้ารายการนะครับพี่นะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เช่นเดียวกัน นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับนะเพื่ออ่าสะดวกสบายนะครับนี่ จะส่งบริการเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่นะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่นะครับนะเฮงเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะโชคดีมีชัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ